นะครับและผมคิดว่าจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดก็คือ เรื่องของการที่จะต้องให้ความสำคัญกับมาตรฐาน เรื่องของความสุจริตและจริยธรรม นะครับดังนั้นเนี่ย ผม ได้ประกาศจุดยืนในส่วนของพรรคออกไปและไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคการเมืองอื่นเลยนะครับผมพูดในส่วนของมุมของประชาธิปัตย์ ท่าทีที่เรามีต่อต่อพรรคกล้าธรรม
อืม
นะครับก็เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าแรงเสียดทานเนี่ยก็มาในรูปแบบ ที่ หลายแง่มุมนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ย เป็นเรื่องการไปตีความหรือขยายความทางการเมือง
อืม
ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ก็มาพูดถึงว่าตกลงจะไปจับมือกับส้มใช่ไหม
อืม
อะไรทำนองนี้นะครับซึ่งมันไม่ได้เป็นประเด็นของสิ่งที่ผมพูดเลย นะครับแล้วก็ถ้าบอกว่าจะไปจับมือกับส้มไหมผมก็พูดมาตลอด นะครับวันนั้นก็พูดในรายการเนื่องจากพรรคประชาชนเองเขาก็บอกเขายังไม่พูดนโยบายเรื่องนี้ผมก็พูดเองว่านโยบายใดที่สร้างความแตกแยกในสังคมเนี่ยผมก็ไม่เอา
อืม
นะครับผมก็คิดว่ามีความชัดเจนพอสมควรแต่ว่าผมก็ต้องบอกอย่างนี้ครับคุณสมจิต
ค่ะ
ผมเจอมาเยอะ นะครับเมื่อปีหกสองเนี่ย ผมไปดีเบตในรายการหนึ่งที่ลานโพ
อืม
นะครับทุกพรรคการเมืองที่อยู่ที่นั่นเนี่ยถูกถามเรื่องรัฐธรรมนูญ
อืม
ทุกพรรคการเมืองตอบว่าสมควรจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับผู้ดำเนินรายการก็บอกว่าให้ทุกคนที่มาในวันนั้นน่ะ ที่บอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยยืนขึ้นและจับมือเหมือนกับเป็นสัญญาประชาคม ก็ทุกพรรคก็จับมือกัน
อืม
บังเอิญผมนั่งติดกับคุณธนาธร เขาก็อุตส่าห์ไปตัดรูปนะครับซึ่งมันไม่ใช่การกระทำที่สุจริต
อืม
ไปตัดรูปให้เหลือผมกับคุณธนาธรแล้วก็บอกผมเนี่ยไปจับมือกับส้ม
อืม
นะครับก็เหมือนกับวันนี้ที่ผมพูดแค่ว่าผมไม่ร่วมกับพรรคกล้าธรรมก็พยายามจะไปกระจายข่าวว่าผมจับมือกับส้ม ก็เป็นเรื่องแปลก
อืม
นะครับเพราะว่า ท่าทีผมผมก็บอก ผมพูดในสิ่งที่ผมพูดมีความหมายของมันชัดเจนนะครับ ผมอยากจะพูดแค่สองประเด็นนะครับ
อืม
ผมถูกกล่าวหาจับมือกับส้มจับมือกับแดง จับมือกับแดงนี่ผมก็บอกเลยว่า วันที่ผมตัดสินใจลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์วันนั้นน่ะเพราะผมก็กังวล ว่าถ้าพรรคเข้าไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไงผมก็อยู่ไม่ได้
อืม
จุดยืนผมชัดในขณะนั้นนะครับและประเด็นของพรรคเพื่อไทยก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว นะครับวันนี้พรรคเพื่อไทยเขาก็มีการเสนอบุคคลใหม่ๆเข้ามาเราก็จับตาดูอยู่ว่าคนเหล่านี้เป็นอิสระไหมนะครับเพราะว่าจะไป สรุปทันที ว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะก็ไม่เป็นธรรมกับเขา
อืม
นะครับแต่เราจับตาดูอยู่ถ้าเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนเดิม มันก็เป็นไปไม่ได้ก็เท่านั้นเองใช่ไหมครับ ผมไม่เคยไปจับมือกับส้มอย่างที่บอก นะครับแล้วก็แปลกก็คือว่าที่มาโจมตีผมเนี่ยก็เห็นเชียร์คนซึ่งเคยไปทำ เอ็ม โอ เอ กับส้มมาแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ไม่เป็นไรถ้าคนอื่นทำไม่เป็นไรผมไม่ได้ไม่ได้ทำมากล่าวหาว่าผมทำผมก็แปลกใจอยู่
อืม อืม